สวัสดีครับสมาชิก ที่กำลังฝึกวาดรูปด้วย PowerPoint นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้เครื่องมือในการวาดรูป นะครับโดยเฉพาะมือใหม่ที่กำลังฝึกวาดภาพนะครับ ว่าจะมีวิธีการใช้เครื่องมืออย่างไร ในการวาดภาพด้วย PowerPoint นั้นนะครับให้ได้ดั่งใจนะฮะ ซึ่งจากภาพตัวอย่างนี้จะเห็นว่านะครับ มีภาพอยู่สองภาพคล้ายๆกันนะครับดูออกไหมครับว่าภาพไหนคือต้นฉบับภาพไหนคือเกิดจากการดราฟนะครับ โอเคขวามือนะฮะก็คือภาพต้นฉบับนะฮะ ซ้ายมือนะฮะซ้ายมือก็คือภาพที่ ร่างหรือดราฟขึ้นมานะครับจากเครื่องมือด้วย PowerPoint นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะใช้เครื่องมือเดียวคือเครื่องมือที่ชื่อว่า เส้น โค้งครับเส้นโค้ง เส้นโค้งเส้นเดียวว่ารูปนี้ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาฝึกทำกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมจะลบนะครับรูปนี้ทิ้งก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าวาดมายังไงนะฮะ และเครื่องมือที่ใช้ก็คือเส้นโค้งนะครับ ว่าจะมีวิธีการหรือเทคนิควาดรูปอย่างไรให้ได้แบบเนี้ยนะฮะ เริ่มจากจุดแรกตรงไหนก็ได้ครับที่เราอยากเริ่มต้นสมมติว่าผมเริ่มจากจุดนี้นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะฮะ การใช้เส้นโค้งเนี่ยถ้าเราคลิกหนึ่งครั้งนะครับพอเรา เลื่อนเมาส์ไปล่ะมันจะเป็นเส้นตรงนะฮะจะเป็นเส้นตรงแน่นอนถ้าเราคลิกปั๊บมันก็จะเป็นเส้นตรงนะครับแต่การทำให้เส้นโค้งนั้น เป็นระยะระยะนั้นนะครับเราอย่าลากเส้นไปไกลนะครับให้ลากไปใกล้ๆก่อนนะครับ มันอาจจะตรงครั้งแรกตรงนี้ไม่เป็นไรคลิกลงไปก่อนนะครับเสร็จแล้วค่อยเลื่อนเมาส์ออกไปนะครับ พอเลื่อนเมาส์ออกไปแล้วเส้นมันจะโค้งให้เองนะฮะเพราะฉะนั้น การทำเส้นโค้งนะครับเราจะใช้วิธีการนะครับคลิกไประยะใกล้ๆแล้วก็ลากเส้นออกไปนะครับเส้นมันจะโค้ง ไปตามแบบที่เรากำลังดราฟหรือกำลังร่างนะครับ คลิกออกไปอย่างเงี้ย อย่าคลิกไปไกลมากนะครับ ปั๊บมาถึงจุดนี้นะพอถึงจุดนี้สังเกตว่าตรงใบหูเนี่ยมันจะไม่ใช่โค้งละ มันจะเป็นรูปมุม นะครับ ทำอย่างไรเราวาดเส้นโค้งแล้วจะให้มันเกิดเป็นรูปมุมแหลมขึ้นมาได้นะครับวิธีการก็คือ คลิก จุดสุดท้ายไว้นะฮะแล้วก็กด Ctrl แช่ไว้ คลิกหนึ่งครั้งที่จุดเดิมนะครับแล้วเราเลื่อนเมาส์ออกมานะครับเราจะเห็นว่านะฮะมันจะเป็นเส้นตรง ครับอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดพลาดก็ช่างนะฮะให้กด delete ก่อนปั๊บนะฮะเส้นโค้ง ปั๊บนะครับเห็นไหมฮะเส้นโค้งมันจะย้อนกลับไปนะตำแหน่งก่อนหน้าที่เราคลิก นะครับ พอถึงจุดนี้นะฮะให้ คลิก1ครั้ง Ctrl แช่ไว้คลิก1ครั้งแล้วค่อยเลื่อนเมาส์ออกมา โอเค นะครับจากนั้นก็ คลิกลาก มันก็จะโค้ง ต่อไป นะครับไปเรื่อยๆนะฮะ โค้งไปเรื่อยๆนะครับพอถึงจุดนี้ปั๊บเหมือนเดิมนะฮะเริ่มจะเป็นมุมละ ก็ให้คลิกลงไป1ครั้งก่อนนะฮะ แล้วค่อย Ctrl แช่ไว้ คลิก1ครั้ง แล้วค่อยเลื่อนเมาส์นะฮะมันก็จะเป็นมุม ตอนนี้ ผมก็จะลากตาม เส้นต้นแบบนะฮะ โค้งไปเรื่อยๆพอมาถึงที่นี้คางปลายแหลมเงี้ยเหมือนกันฮะ คลิก1ครั้งก่อน Ctrl แช่ไว้คลิก1ครั้งแล้วค่อยเลื่อนเมาส์ไปครับ ตอนนี้เราจะ ร่างเส้น รอบข้างนอกให้หมดก่อนนะฮะ ตรงไหนโค้งแล้วก็โค้งไปตามนะฮะตรงไหนจะเกิด เป็นลักษณะมุมแล้วก็ คลิก1ครั้งก่อน นะครับ Ctrl แช่ไว้คลิก1ครั้งเพื่อจะให้เกิดมุม นะฮะแล้วก็ลากขึ้นไป ลากขึ้นไปตรงๆนะฮะ พอถึงตรงไหนเป็นมุมโค้งแล้วก็โค้ง นะ โค้งไปตามเส้นนะฮะโค้งไปตามเส้น จนถึงจุดสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่สิ จนมาถึงจุดแรกที่เราเริ่มนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวอย่างภาพขึ้นมาให้เราเห็นนะครับเราคลิกลงไปหนึ่งครั้ง เรียบร้อยครับ เราจะได้เส้นนะครับรอบนอกของ ตัวการ์ตูนมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการลงสี ให้กับภาพทำอย่างไร นะครับ มันจะมีเครื่องมือนะครับ ไปที่เมนูรูปแบบใช่ไหมครับ แล้วก็ไปที่คำว่าเติมสีรูปร่าง นะครับเติมสีรูปร่าง แล้วก็จะมีเครื่องมือที่ช่วยให้เราลงสีก็คือหลอดดูดสี นะครับ ซึ่งหลอดดูดสีนี้จะมีข้อดีก็คือเราจะใช้ไปจิ้มสีต้นฉบับนะครับ จิ้มตรงนี้ก็ได้หรือจิ้มจากตัวต้นแบบเลยก็ได้นะครับ แป๊บนะฮะจะได้สีเดียวกัน ครับจะได้สีเดียวกันทันที นะครับในส่วนของเส้นขอบก็เช่นเดียวกันนะครับ เส้นกรอบรูปร่างนะครับเราก็ใช้หลอดดูดสีนะครับ มาจิ้มตรงนี้นะครับ เราก็จะได้สีขอบแบบเดียวกันกับต้นแบบของการ์ตูนนะฮะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกความหนาของเส้น นะครับไปเลือกความหนาของเส้นว่าเราจะให้มัน หนาเท่าไหร่ ครับ นี่คือ การลงสีเส้นและก็การลงสีที่ตัวการ์ตูนและก็การดราฟ เบื้องต้นนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนอื่นๆจะทำยังไงนะครับ จะสาธิตอย่างเช่นจะวาดคิ้วนะฮะเราก็ทำการซูมนะครับซูมเข้าไปเพื่อให้ง่ายในการวาดนะครับ การซูมภาพนั้นกดปุ่ม Ctrl แช่ไว้นะแล้วก็หมุนเมาส์นะครับ หมุนเมาส์ออกไปจากตัวเราเองนะฮะ แล้วมันก็จะได้ภาพ เข้ามาใกล้ๆนะฮะ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือเส้นโค้ง ครับนี่แหละนะฮะ ร่าง ลากตามเส้นนี้ไปนะครับ ถึงจุดในโค้งแล้วก็โค้ง นะฮะถึงจุดในโค้งแล้วก็โค้ง นะครับ ถึงตรงนี้อยากให้แหลมก็กด Ctrl แช่ไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะแหลม เป็นมุมแหลม แล้วก็ลากตามเส้นโค้งมานะครับ ตรงนี้เราต้องการโค้งอยู่แล้วก็ไม่ต้องกด Ctrl นะครับก็ลากเส้นต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะมาบรรจบที่จุดแรกที่เราวาด นะครับ เรียบร้อยครับ นะครับเราจะได้คิ้วมาแล้วนะครับ ส่วนวิธีการลงสีก็เหมือนครั้งแรกที่เราทำนะฮะตรงนี้รูปแบบ เส้นกรอบไม่มีเส้นกรอบ นะครับไม่มีเส้นกรอบ มีแต่เติมสีรูปร่างเท่านั้นนะฮะ เราก็ใช้หลอดดูดสี คลิกสีต้นฉบับนะครับ แล้วเราก็ได้คิ้วมาละอย่างเงี้ย นะครับ ทีนี้ในส่วนแสงเงาตรงเนี้ยทำยังไงนะครับจะสาธิตให้ดูนะครับว่า ทำยังไงมันจะเป็นภาพอย่างนี้ได้นะครับ เริ่มจากการซูมภาพเข้ามา นิดหน่อยนะฮะเพื่อให้ง่ายในการวาดนะฮะ ก็ใช้เครื่องมือเดิมคือเส้นโค้งนะฮะเส้นโค้งนะครับ จะเริ่มจากจุดนี้ก็ได้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็โค้งไปตาม ครับเส้นขอบนอกก่อน โค้งไปตามเส้นขอบนอกก่อน ถึงจุดนี้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ Ctrl แช่ไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้เกิดมุม มุมแหลมนะฮะ ส่วนอื่นไม่ต้องนะฮะเราก็โค้งไปตามถึงจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง Ctrl คลิกหนึ่งครั้งแล้วค่อยเลื่อนเมาส์ออกไปนะฮะ ปล่อยปุ่ม Ctrl ได้เลยนะฮะตอนที่เราเลื่อนเมาส์ออกมา แล้วก็ลากไปตามเส้น นะครับเอาละถึงจุดนี้ละ ทีนี้เราจะเริ่มทำเส้นภายในนะครับ Ctrl แช่ไว้คลิกหนึ่งครั้งเพื่อให้จุดนี้เป็นมุมแหลมนะครับแล้วเราก็เริ่มย้อนเส้นกลับไปนะฮะเห็นไหมครับ จะเห็นเส้นชัดเจนนะฮะตรงนี้แล้วก็โค้งไปเรื่อยๆนะครับโค้งนะฮะโค้งไปเลย นะครับโค้งไป โค้งไปเลยจุดเนี้ยนะครับ โค้งนะฮะคลิกไปเรื่อยๆนะฮะ คลิกไปเรื่อยๆตรงไหนโค้งแล้วก็โค้งตาม นะฮะ ตรงไหนโค้งแล้วก็โค้งตาม ตรงไหนโค้งแล้วก็โค้งตาม พอมาถึงจุดสุดท้าย จุดแรกนะครับ ที่เราจะต้องปิดเส้นนะครับกด Ctrl แช่ไว้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้จุดสุดท้ายนี้เป็นมุมแหลมเช่นเดียวกัน นะฮะเสร็จแล้วนะครับเราค่อย ทำการลงสีนะครับรูปแบบนะฮะเติมสีรูปร่าง นะครับ หลอดดูดสี เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบ นะครับ แล้วเราก็ เอามาประกอบตรงนี้ นะฮะ ตัวคิ้วน่าจะอยู่ด้านบนนะครับก็คลิกขวาใหญ่ข้างหน้าสุด นะครับตรงนี้เราก็ขยับภาพนิดนึงนะครับการขยับภาพให้ได้ดังใจนะฮะ การขยับภาพให้ได้ดังใจถ้านะฮะถ้าเรา เลื่อนแล้วมันเป็นกระตุกกระตุกนะครับก็คือมัน จะมีกริดมีอะไรของมันอยู่มันไม่ลงตัวนะครับ ให้กดปุ่ม Alternate แช่ไว้นะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับ มันจะทำให้เราเลื่อนภาพนั้นได้ดังใจนะครับ โอเคนะครับ พอจะเห็นแนวทางหรือวิธีการแล้วใช่ไหมครับว่าการวาดรูปการ์ตูนการลงสีการฝึกใช้เส้นนะครับ ทำอย่างไร เราถึงจะได้ เส้น ดังใจเรา นะครับลองไปฝึกกันดูนะครับพบกันใหม่ในแบบฝึกครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ